ไปกินก๋วยเตี๋ยวมา ร้านก๋วยเตี๋ยวอยู่ติดกับร้านปะยางมอไซค์พอดี ระหว่างนั่งรอก๋วยเตี๋ยว ผัวเมียคู่หนึ่งเดินตากแดด จูงรถมอไซค์มาที่ร้านปะยาง ช่างถามว่าเป็นไรครับ ผู้ชายที่จูงรถมาถอดหมวกกันน็อก แล้วพูดอย่างอารมณ์เสียว่า เติมน้ำมันขวดหนึ่งครับ เมียผมนี่มันจริง ๆ เลย บอกให้เติมน้ำมันรถตั้งแต่เมื่อวาน แล้วเป็นไง น้ำมันหมดจนได้ เข้างานไม่ทัน โดนหักเงินอีก เขาเติมน้ำมันเสร็จ จ่ายเงินแล้วขับรถออกไป ผมได้ก๋วยเตี๋ยวที่สั่งพอดี อยู่ๆชายแก่คนหนึ่งน่าจะรุ่นพ่อผมแล้ว อายุน่าจะเจ็ดสิบเดินจูงจักรยานตากแดดมาเหมือนกัน ช่างถามรถเป็นไรตา ตาตอบ ยางรั่วสงสัยเหยียบหนาม ปะให้หน่อย ช่างเข้าไปช่วยจูงรถเข้ามาในร้าน ช่างถามว่าจูงมาไกลไหม เหงื่อท่วมตัวเลย ตาตอบ ห้าถึงหก กิโลได้ แต่ไม่เป็นไร ได้ออกกำลังกายไปในตัว ได้เหงื่อได้กำลังขา ปะยางเสร็จ ตาก็ปั่นกลับไป เพื่อนๆเห็นทั้งสองเหตุการณ์ไหม เห็นความแตกต่างทางความคิดของคนคิดลบกับคนคิดบวกไหม คนคิดลบ เมื่อเจอปัญหา เจอสถานการณ์ที่แย่ จะโวยวาย จะอารมณ์เสีย จะหาคนรับผิด จะบ่นด่าไปทั่ว คนคิดบวก เมื่อมีเรื่องแย่ๆเกิดขึ้นมา เขาจะยังมองเห็นเรื่องดีๆเสมอ ในชีวิตเราทุกคนต้องเจอกับปัญหา เจอกับสิ่งที่ไม่คาดฝัน เจอกับสถานการณ์แย่ๆ เราต้องอยู่กับมัน และเข้าใจชีวิต มองชีวิตในมุมบวก เพื่อนบางคนที่นิสัยแย่ๆ ที่ออกจากชีวิตเราไป เท่ากับเรามีพื้นที่ว่างๆ ให้เพื่อนใหม่เข้ามา ตกงานก็เท่ากับเราได้มีโอกาสสมัครงานใหม่ ได้เจอสังคมใหม่ๆ ได้ทำงานใหม่ๆ ที่ไม่เคยทำ แฟนบางคนที่เดินจากเราไป นั่นคือโอกาสที่ดีที่เราจะได้เปิดรับเรียนรู้คนใหม่ ใครบางคนที่จากไป เขาได้ทิ้งที่ว่าง ทิ้งโอกาสใหม่ๆ ให้เราไว้เสมอ ใช้โอกาสนี้ไปทำชีวิตตัวเองให้ดีขึ้น ไปเจอคนที่ดีกว่า ไปมีชีวิตใหม่ๆ ที่ดีๆ คิดบวกไม่ใช่หลอกตัวเอง ไม่ใช่โลกสวย แต่คิดบวกคือ เราคือคนโชคดีที่แม้จะเจออะไรแย่ๆ แต่มองว่ามันดีกับเราได้ ผมเคยเป็นคนคิดลบ เคยเป็นคนที่มีทัศนคติที่โคตรแย่ ผมเคยโวยวายแล้ว เคยโมโหแล้ว ผมพบว่า โกรธไป โมโหไป ปัญหาก็ไม่ได้หายไป ก็ไม่รู้จะด่าคนอื่น โทษคนอื่นไปทำไม
ทัศนคติ หมายถึงความคิด ความเห็น มุมมองของเราต่อเรื่องต่างๆ ทัศนคติของเราต่อเรื่องต่างๆ ทัศนคติของเราจะเป็นบวกหรือลบ จะดีหรือไม่ดี ก็มักจะมีอิทธิพลมาจากภูมิหลัง หรือประสบการณ์ในอดีตของเรานั่นเอง คนที่มีทัศนคติที่ดี มองโลกในแง่ดี เมื่อเกิดปัญหาขึ้น ก็จะมองปัญหาเป็นเรื่องท้าทาย ส่วนคนที่มองโลกในแง่ร้าย เมื่อเกิดปัญหาขึ้น ก็จะมองปัญหาเป็นอุปสรรค นอกจากนี้ ทัศนคติยังจะเป็นตัวกำหนดการกระทำของเราอีกด้วย ในชีวิตที่ผ่านมาของคนเรานั้น มีเหตุการณ์เข้ามาเกี่ยวข้องมากมาย ทั้งในทางที่ดีและไม่ดี เราอาจจะเคยประสบความสำเร็จมามากมาย ขณะเดียวกัน เราก็อาจจะเคยล้มเหลวในชีวิตมามากๆพอๆกัน เหตุการณ์เหล่านั้นก็เป็นประวัติศาสตร์ของเรา ซึ่งเราก็ไม่สามารถที่จะแก้ไขอะไรได้ ความสำคัญจึงอยู่ที่ว่า เราเลือกที่จะมีชีวิตอยู่กับประวัติศาสตร์ของเราอย่างไรต่างหาก คนที่จะมีทัศนคติที่ดี หรือมีทัศนคติในทางบวก ก็เป็นเพราะเขาเลือกที่จะจำแต่สิ่งที่ดี และลืมสิ่งที่ไม่ดี และทุกครั้งเมื่อมีเหตุการณ์ต่างๆ เกิดขึ้นกับตัวเขา เขาก็รู้จักเลือกมองแต่สิ่งที่ดีของเหตุการณ์ ความจริงก็คือว่า ไม่มีเหตุการณ์ใดที่มีแต่ดีหรือไม่ดีโดยสมบูรณ์เพียงอย่างเดียวในตัวมัน ในเหตุการณ์ที่ดีก็มีบางอย่างที่ไม่ดี และในเหตุการณ์ที่ไม่ดีก็มีบางอย่างที่ดีเสมอ เช่น ฝนตกทำให้เชอะแฉะ สกปรก น้ำท่วม รถติด แต่ก็ให้ความชุ่มฉ่ำเย็นสบาย คู่แข่งที่เกิดขึ้นมาใหม่ทำให้ยอดขายของเราตก แต่นั่นก็เป็นตัวกระตุ้นให้เราหันมาพิจารณาปรับปรุงตัวเองให้ดีขึ้น เมื่อชักชวนเพื่อนเข้าร่วมทำธุรกิจไม่ได้ ก็มองหาข้อบกพร่องของตัวเอง เพื่อปรับปรุงให้ดีขึ้นในครั้งต่อไป และเมื่อไรก็ตามที่เกิดความล้มเหลวขึ้น ก็ไม่เที่ยวโจทย์โทษคนอื่น รู้จักเรียนรู้หาเหตุของปัญหา เพื่อแก้ไขและป้องกันไม่ให้เหตุการณ์รุนแรงเกิดขึ้นซ้ำอีก อย่าลืมนะครับ เลือกจำแต่สิ่งที่ดี ลืมสิ่งที่ไม่ดี รู้จักมองคนอื่นในแง่ดี คิดแต่สิ่งที่ดีเท่านั้น ทำบ่อยๆ ฝึกให้เคยชิน แล้วชีวิตของคุณก็จะมีแต่ความสุข ทั้งปัจจุบันและอนาคต มันไม่สำคัญหรอกว่าคุณมีทัศนคติอย่างไรในวันที่ดี แต่มันสำคัญอยู่ตรงที่ว่า คุณมีทัศนคติอย่างไรในวันที่เลวร้ายต่างหาก และนี่ก็เป็นความสุขทางความคิด ถ้าเราคิดบวกให้มากๆ เราก็จะมีความสุขมาก แต่ถ้าเราคิดลบ คิดไม่ดีกับปัญหาต่างๆ เราก็จะมีแต่ความทุกข์ ไม่มีความสุขในชีวิต ขอคิดดีๆ ที่จะให้เพื่อนๆนำไปใช้ในชีวิตประจำวันได้เสมอ ขอให้ทุกคนมีความสุขกับความคิดนะครับ